รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องเล่าข่าวดีกับสายสวรรค์ รายการที่จะมาแบ่งปันพลังสร้างสรรค์และแรงบันดาลใจ ในเนื้อหาและแขกรับเชิญที่หลากหลายทางททบห้าแห่งนี้ค่ะ วันนี้จะเป็นเรื่องราวเปิดโลกใต้น้ำผ่านอาชีพที่น่าสนใจอาชีพหนึ่งค่ะ แล้วก็ยังมีคนทำไม่มากนักในประเทศไทย นั่นก็คือนักแสดงนางเงือกในอควาเรียมนะคะนี่คือสีสัน นี่คือเสน่ห์ที่ดึงดูดให้บรรดาครอบครัว พาเด็กๆไปชื่นชมความงามของโลกใต้น้ำ โดยมีนางเงือกเป็นแรงดึงดูดนะคะ เรามาฟังเบื้องหลังค่ะว่ากว่าจะทำอาชีพเป็นนางเงือกแสดงอยู่ในอควาเรียมได้ เขาต้องเตรียมตัวอย่างไร ทักษะที่ต้องมีต้องฝึกฝนกันยากขนาดไหน แล้วก็เวลาที่อยู่ในอควาเรียมอยู่ในโลกใต้น้ำแล้วสร้างความสุขให้กับคนดูนั้น จริงๆแล้วเบื้องหลังมันอันตราย แล้วก็ต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้ากันอย่างไรบ้าง วันนี้เรามีตัวแทนคนที่ทำอาชีพนี้ แล้วก็เป็นที่สนใจของผู้ติดตามในโลกสังคมออนไลน์ด้วยนะคะ คุณฟอริดาสุขสว่างหรือว่าคุณโดนัทจะมาเล่าเบื้องหลังในอาชีพนี้ให้เราฟังกันค่ะ สวัสดีค่ะโดนัทสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวยเหมือนในเทพนิยายจริงๆเลยนะ เออตอนนี้คือแบบเด็กๆชอบมากเวลาที่ไปอควาเรียมแล้วก็จะมีโชว์นางเงือกแบบที่โดนัททำอยู่ทุกวันนี้
ใช่ค่ะใช่
ก่อนอื่นต้องถามก่อนอายุเท่าไหร่แล้ว
ตอนนี้เอ่อยี่สิบเก้าค่ะ เดือนหน้าจะครบสามสิบแล้ว
เดือนหน้าจะครบสามสิบแล้ว แล้วทำอาชีพโชว์นางเงือกเนี่ยมากี่ปีแล้ว
เอ่อปีนี้เข้าปีที่สี่ค่ะ
แสดงว่าก่อนหน้านี้ก็ผ่านงานอะไรต่างๆมากมาย
ปีนี้
อย่างที่พี่หนิงทราบคือเป็นนางแบบ
ใช่ค่ะ เป็นนางแบบมาก่อน ซึ่งจะไม่เกี่ยวอะไรกับอาชีพนางเงือกตรงนี้เลยค่ะ
อื ม ค่ะ เป็นนางแบบแล้วทำอะไรอีก
เอ่อแล้วก็เอ่อประกอบธุรกิจส่วนตัวค่ะทำอาชีพเอ่อขายอาหารเสริม
ค่ะ ค่ะ
ใช่ เป็นของตัวเองค่ะ
ค่ะ ตอนนั้นเป็นคนที่ไหน
เอ่อส่วนตัวเป็นคนชลบุรีค่ะ
ว่ายน้ำเป็นตั้งแต่เด็กๆเลยไหม
เอ่อตอนเด็กๆว่ายน้ำไม่เป็นเลยค่ะ
เด็กๆว่ายน้ำไม่เป็น
ไม่เป็นเลยแล้วก็
อยู่เมืองชลเนี่ยนะอืม
ใช่ค่ะอยู่เมืองชลแต่ว่า อยากเล่นน้ำมากแต่ว่าเราเคยมีประสบการณ์ในการจมน้ำมาก่อน
อืม อ๋อค่ะ
ใช่ค่ะตั้งแต่ตอนเด็กเลย มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากว่ายน้ำเป็น
ค่ะ
ใช่ หนึ่งเลยคือแบบว่าความอยากส่วนตัวกับ สอง ก็คืออยากเอาตัวรอดเมื่อเราเกิดเหตุการณ์บางอย่างที่เราต้องเอาชีวิตรอดในน้ำ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมี สอง เหตุผลที่อยากทำให้ว่ายน้ำเป็น
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ตอนที่เคยจมน้ำมันหนักหนาขนาดไหนตอนนั้น
คือตอนนั้นเราจมน้ำ แล้วเราดึงเพื่อนที่อยู่ข้าง ๆ อะลงมาด้วย คือถ้า
คือตะกายอยากจะหาคนช่วย
ใช่ค่ะตะเกียกตะกายใช่
แล้วก็ดึงคนที่เล่นอยู่อะ
ใช่
ลงมาด้วย
คือเราก็กดเขาด้วย ถ้าผู้ใหญ่ไม่มาเห็นน่ะ วันนั้นน่าก็อาจจะไม่รอดเหมือนกันค่ะ
โอ
ใช่มันเป็นแบบ
้เหตุการณ์ตอนนั้นคือเรื่องใหญ่เลย
ใช่เป็นปมในใจเลย
ค่ะ
ใช่ค่ะ ก็เลยทำให้อยากว่ายน้ำเป็น
ตอนนั้นอายุประมาณสักกี่ขวบ
ประมาณ น่าจะเป็น ประถมอะค่ะ ประถมปลายแล้ว
ค่ะ
ประมาณ ป. สี่ ถึง ป. ห้า ประมาณนี้ค่ะใช่
ค่ะ
ราว ๆ นี้เลย
แปดถึงสิบ ขวบหรืออะไรต่างๆนั้นยังแต่จำเหตุการณ์ได้
ใช่ค่ะ จำได้แม่นมากค่ะเพราะว่า
แล้วก็กลัวน้ำเลยไหมตอนนั้นน่ะ
กลัวค่ะ
อ
แต่อยากืเล่นอยู่นะคะแต่อยากเล่นอยู่
ม อืม
เพราะว่าเวลาเราไปอยู่กับเพื่อน ๆ หรืออยู่ในครอบครัวที่เขาพาไปเที่ยวทะเล แล้วแบบเขาเล่นได้ แต่เราเล่นไม่ได้ อย่างเงี้ย
เคือง <chuckles> มันมีปมว่าฉันต้องอยู่บนชายหาดอย่างเดียว
ใช
อะไรอ่ย่างงี้ใช่ไหมไม่ได้นะ
เออแบบ
ต้องว่ายน้ำให้เป็น อย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นกลัวก็กลัว
ใช่ค่ะ
แต่ก็อยากจะสู้กับมัน คืออยากจะว่ายน้ำให้เป็น
ใช่ค่ะ
จะได้เล่นน้ำแข็งๆ ว่ายน้ำแข็งๆอย่างงั้น
ใช่ค่ะ เราอยากจะเล่นกับคนอื่นได้
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
ค่ะค่ะ เอ่อ โดนัทใช้วิธีฝึกว่ายน้ำยังไง ฝึกโดยธรรมชาติที่บ้านฝึกให้ หรือว่าไปร่ำเป็นเรียนแบบเป็นเรื่องเป็นราวเลย
ไม่เลยค่ะ อย่างตอนเด็กที่รู้สึกอยากเอาชนะตัวเอง ก็แค่ให้คุณแม่อะค่ะพาไปที่สระเทศบาลน่ะค่ะ อาใช่
<chuckles>
สระเทศบาล
แต่ก็มีครู
ใช่ อันนั้นเขาจะมีครูอยู่
อืม
ใช่ ส พอ และเราก็ไปว่ายเล่นที่นั่นเพื่อฝึก แต่ว่าอยู่ในระดับน้ำที่เรายืนได้ไม่ต้องจม
อืม
แล้วก็ดูคนอื่น
อืม
หรือว่าถามครูฝึก อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ใช่ ของที่นั่นว่าให้เราแบบ เออ มันต้องว่ายยังไงนะ มันมีเทคนิคยังไง หรือแบบเวลาอยู่ในน้ำที่มันพ้นหัวเราไปแล้ว อย่างเงี้ย แบบเออหนูจะทำยังไงให้หนูไม่จม
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไปเล่นบ่อย ๆ เล่นทุกอาทิตย์ ขอคุณแม่เลยค่ะว่าแบบ เออ แบบพาหนูไปทุกอาทิตย์เลยนะ อะไรอย่างเงี้ย จนว่ายน้ำเป็นขึ้นเรื่อย ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใจสู้มาก พี่หนิงว่าหลายคนอาจจะถอดใจแล้วก็กลัวน้ำไปเลยก็ได้ แต่ว่าโดนัทสู้จนกระทั่งว่ายน้ำเก่ง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ โดนัทเรียนเรียนมาทางด้านไหนจบที่ไหนยังไง
เอ่อ หนูเรียนบริหารโลจิสติกส์ค่ะเอ่อ
อืม
ที่ศรีปทุมวิทยาเขตชลบุรี
แล้วสนใจอาชีพการโชว์นางเงือกตั้งแต่เมื่อไหร่
จะบอกว่าไม่เคยรู้มาก่อนเลยค่ะว่าจริงๆมันมีอาชีพนี้อยู่
อืม
หนูไม่เคยรู้เลยจนกระทั่งมีพี่หัวหน้าทีมเนี่ยแหละค่ะที่เขามาชักชวนให้เราเข้าไปอยู่ในทีมเขาอะ
อืม
ซึ่งทำให้เราได้รู้ว่าเอ้าเอ้ยไม่มีอาชีพนี้อยู่เหรอเออเราไม่เคยรู้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเราอะชอบว่ายน้ำอยู่แล้วเป็นพื้นฐานแล้วก็ไปดูคลิปเอ่อ
มันมีอาชีพนี้ด้วยเหรออืม อืม
mermaid ต่างประเทศมาค่ะว่าแบบอุ๊ยมันสวยมากเลยอะแล้วเราไม่เคยเห็นในไทย
อืม ค่ะ
เราดูในยูทูบแล้วเราก็มาฝึกว่ายเองค่ะใช่ทำคลิปเล่นไปเล่นมาจนไปเตะตาหัวหน้าทีมของเราเนี่ยแหละค่ะ
ค่ะ ก็คือไม่ได้คิดว่าจะเป็นอาชีพ Mermaid จริง ๆ
ใช่ค่ะไม่เลย
แค่ไปฝึกว่ายท่าแบบ Mermaid
ใช่ค่ะ
แล้วก็ทำคลิปใน Social เนี่ย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะถ่ายลงเล่นๆเลยสระบนคอนโดแบบถ่ายเล่นว่าเอ้ยว่ายท่า mermaid เป็นนะอะไรอย่างเงี้ยอืมแค่นั้นเองเลยค่ะก็เลยโดนทาบทามให้เข้าทีมตั้งแต่ตอนนั้นเลย
ค่ะ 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 หัวหน้าทีมคนปัจจุบันเป็นผู้ชายด้วย
ใช่ค่ะ
เป็น Merman
เป็น merman ค่ะ
แล้วเขาก็มีทีมอยู่แบบรับงานไปโชว์นางเงือกตามอควาเรียมแบบนี้
ใช่ค่ะ
มีกันอยู่กี่คนในทีม
เอ่อตอนนี้มีห้าคนค่ะ
รวมทั้งหนูด้วยคือ ห้าคน
ใช่ค่ะรวมห้าคน
ก็คือเขาเห็นเราจากคลิปใน Social เนี่ย
ใช่ค่ะ
แล้วก็ชวนเลย
ใช
พอชว่นปุ๊บทำไมสนใจเลยอะ
คือไม่ได้ยังไม่ได้เข้าทีมนะคะตอนนั้นแต่ว่าเขาบอกว่าน้องว่ายเป็นน้องลองมาใส่หางก่อนถ้าน้องใส่ได้อะเดี๋ยวว่ากัน
อืม
เพราะว่าการใส่หางนางเงือกคือยากมากค่ะแล้วก็โฮน้ำหนักเกือบสิบโล
อืม
ใช่เพราะว่าเป็นหางแบบเป็นรุ่นซิลิโคนนะคะซึ่งแบบว่ามันไม่ได้เหมือนที่เราใส่ชุดว่ายน้ำปกติซึ่งแบบทรมานมากวันแรกนะคะที่ลองใส่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันชุดอะไรอะ
อืม อืมอืม หนักจังเลย
หนักจังเลยแต่แบบเราเห็นเวลาวางอยู่เฉยๆเนี่ยสวยสวยมากแต่พอใส่เรารู้สึกว่าอุ้ยทรมานเพราะมันหนักแล้วมันก็อึดอัดนะคะ
อือ ๆ ๆ อื ม ค่ะ
ใช่นั่นก็เลยรู้สึกว่าเขาก็เลยบอกว่าเอามาลองใส่ก่อน
ค่ะ
ถ้าเธอทำได้ถ้ามีงานหน้าฉันจะลองชวนเธอลงดูนี่
นี่ พี่หนิงถามหน่อย ว่ายท่า Mermaid อธิบายให้คนที่ไม่เห็นภาพ จะบอกเขาว่าเป็นการว่ายยังไง?
เอ่อมันคือ kick dolphin ค่ะ
อืม
ถ้า mermaid เนี่ยคือมันจะเป็นการที่เราใช้ลำตัวเพื่อเว็บ
อืม ไปอย่างเงี้ย
ใช่เว็บแบบนี้ค่ะ
แล้วก็ขามันต้องชิดกัน เพราะว่า
ใช่ขาชิดเหมือนเราโดนมัด
เพราะว่าเวลาเราใส่หางอะ ใช่ไหม ก็คือขาชิดกัน
ใช่ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยตัวก็ต้องไปแบบนี้
ใช่เราไม่สามารถที่จะตีสองขานี้
อืม
ไม่ได้แต่เราจะต้องพามันไปใช่ไปทั้งตัวนั่นก็คือความยากแต่มันได้ความพลิ้วนะคะเวลาอยู่ในน้ำคือมันพลิ้วสวยแต่ว่ามันอาจจะไม่สบายเพราะว่าเราตีสองขาไม่ได้แค่นั้นเองค่ะ
ไปทั้งตัว อื ม ซึ่งตอนฝึก โดนัทฝึกเอง
ใช่ค่ะหนูฝึกเอง
เก่งมาก
ใช่ก็เลยไม่ได้แบบตอนแรกอะไม่ได้เรียนเลยแต่เราดู
ค่ะ
YouTube ก็นั่นแหละค่ะฝึกเอา
ค่ะ
ใช่ค่ะ
จนกระทั่งเป็นที่มาของการเป็น Mermaid นะคะ เป็นนัก แสดงนางเงือกในอควาเรียมปัจจุบันนี้ สี่ ปีแล้วของคุณโดนัทนะคะ
สี่ปีค่ะ
พักกันสักครู่ค่ะ เดี๋ยวช่วงหน้ามาฟังรายละเอียดกันนะคะว่าอาชีพนี้เขาต้องดูแลตัวเองยังไง เขาฝึกว่ายน้ำยังไง เมื่อสักครู่ได้ฟังไปแล้วถึงเรื่องของการว่ายท่า mermaid แต่ว่ามันมีอะไรอีกมากมายในอาชีพนี้ที่น่าสนใจที่พวกเราอาจจะไม่เคยได้ฟังมาก่อนนะคะ พักกันสักครู่ค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของเรื่องเล่าข่าวดีกับสายสวรรค์นะคะ มาคุยกันต่อกับคุณฟอริดาสุขสว่างหรือว่าคุณโดนัทนางเงือกในโลกแห่งความเป็นจริงนะคะ ตอนนี้เนี่ยนับได้สักกี่คนที่ทำอาชีพนี้ในประเทศไทย
โอ้โฮ เยอะมากค่ะ
หลักร้อยไหม
คือหนูคิดว่ามีเยอะและเกือบถึงค่ะ
อืมน่าจะหลักร้อยได้แต่เราอาจจะไม่รู้จักกันอืม
ใช่แต่ว่าใช่แต่ว่าเราอาจจะไม่ได้รู้จักทุกคนใช่ค่ะแต่ว่าที่เห็นผ่าน ๆ ตา แล้วก็ดูพวกรุ่นพี่มา อะไรอย่างงี้ค่ะ มีเยอะค่ะมีเยอะใช่แต่ก็ยังไม่เพียงพอ
อืมฮึฮึ อืม ฮึ ฮึฮึ
อืมใช่ค่ะ
ส่วนใหญ่ก็คือจะต้องโชว์ในอควาเรียม ก็คือสถานที่แสดงสัตว์น้ำที่เขาทำเป็นเรื่องเป็นราว
ใช่ค่ะ
มันจะไม่มีไปโชว์สดตามสระหรืออะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ไม่ ไม่ ไม่ใช่อย่างนั้น
เอ่อ ก็มีบ้างค่ะ เราจะมีรับงานนอก พวกงานเปิดตัวโรงแรม หรือว่างานในห้าง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่เขาเป็นกิจกรรม
อันนั้นก็คือออกแบบการแสดงต่างหากเฉพาะสำหรับงานนั้นๆใช่ไหม
ที่เขามีตู้ ใช่ ใช่ค่ะ
แต่ว่าโดยปกติเราจะเห็นแบบนี้
ก็จะมีบ้าง ใช่ค่ะ
เออ ก็คืออยู่ในอควาเรียม
ใช่ค่ะ จะเป็นใน Aquarium
อควาเรียมจริงๆแล้วส่วนใหญ่นี่คือความลึกเท่าไหร่
เอ่อ อย่างต่ำเนี่ย สาม เมตร
อือฮึ
กับ ห้า เมตรค่ะ แล้วก็อย่างสุดเลยก็คือ แปดถึงเก้า นั่นคือสูงสุดในประเทศที่ เอ่อ ในประเทศไทยที่เรามีแล้วค่ะ
อยู่ที่ไหน
เอ่อถ้า
ที่ลึกที่สุด
ที่ลึกที่สุดนะคะ นั่นก็คือที่สุพรรณค่ะ
ที่สุพรรณบุรีบึงฉวากน่ะเหรอ
ใช่ค่ะเก้าเมตรใช่ค่ะ ถ้าหนูจำไม่ผิดนะคะเก้า
ค่ะค่ะ
เมตรใช่แล้วก็อันดับลงมาเนี่ยก็คือ แปด เมตร นั่นก็คือที่หนองคายค่ะ
อ
ใช่
ืม
ตู้ใหญ่เลย
ค่ะ เพราะฉะนั้นอควาเรียมทั่วประเทศมีหลายแห่ง
หลายแห่งค่ะ
แล้วก็ความลึกแตกต่างความใหญ่แตกต่างกันไป
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ที่ใหญ่ๆเนี่ย สุพรรณบุรี หนองคายอย่างใจกลางกรุงเทพในห้างก็มี
ใช่ค่ะ ในมีค่ะเอ่อ
อย่างนี้ลึกไหม
หนูยังไม่เคยไปเลยค่ะที่พารากอน
อืมฮึ
ใช่
ภูเก็ตนี่คือคนโชว์เยอะมาก ตรงนั้นลึกไหม
เอ่อ ถ้าหนูจำไม่ผิดน่าจะมากกว่า ห้า เมตรค่ะ
ค่ะ
ใช่
คนที่เป็น Merman หรือว่า Mermaid ก็ต้องดำน้ำเก่งมาก ๆ ทั้งว่ายน้ำ
ใช่ค่ะ
ทั้งดำน้ำลึกได้ด้วย
ใช่ค่ะ ทั้ง สอง อย่างเลย ทั้งชุดด้วย ทั้งการว่ายท่า
อืม
Mermaid ลงไป แล้วก็การที่ต้องกั้นลงไปกับความลึกของน้ำใช่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ คือตอนแรกเนี่ยที่โดนัทเริ่มฝึก ก็เริ่มฝึกจากท่าว่ายน้ำ ท่า Mermaid อย่างเดียวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
พอไปทำงานจริง ๆ ต้องฝึกดำน้ำให้แข็งขึ้นด้วยถูกต้องไหม?
ถูกต้องค่ะ เพราะว่าเวลาเราฝึกเนี่ย
อืม
เราอยู่ที่สระที่มันไม่ลึกมาก แต่เวลาเราอยู่ในตู้ อควาเรียมเนี่ยค่ะ เราต้องลงไปให้ได้ถึงอยู่ที่พื้นระดับของการโชว์นั่น
อย่างเงี้ย คือบางทีไปเกาะอยู่ข้างล่างเลย
ใช่ค่ะ เราต้องลงไปข้างล่าง เพราะว่าตู้กระจกอะ กระจกจะอยู่ข้างล่างค่ะใช่
อืม
ซึ่งคนดูก็อยู่ข้างล่าง เราก็ต้องลงไปข้างล่างด้วย
อืม
นั่นก็คือเราต้องมี skill ในการลงน้ำลึกด้วยค่ะ
ต้องดำน้ำลึกด้วยแล้วคือเป็นการดำที่เขาเรียกว่าเป็น
ใช่ค่ะ
Free Diving ใช่ไหม
ใช่ค่ะ Free Diving
Free Diving ก็คือไม่มีอุปกรณ์เครื่องช่วยหายใจ ไม่มีถังออกซิเจนอะไร เพราะว่าต้องสวยคุณผู้ชม ต้องลงไปสวย
ใช่ค่ะ
ๆ ดังนั้นมันจะไม่มีอะไรแบบเกะกะเลย
ไม่สามารถแบกไปได้ค่ะ
เอาในแง่ความเป็นจริง คือต้องดำน้ำเก่งมาก ๆฝึกนานไหมเฉพาะดำน้ำ
ใช่ค่ะ
ดำน้ำลึก แล้วก็ต้องดำแบบเป็น Free Diving ไม่มี ไม่มีอุปกรณ์เนี่ย
เอ่อ Free Dive เนี่ยจริง ๆ ฝึกไม่นานมากเท่าไรค่ะเพราะว่ามัน
อืม
เราจะปลดล็อก skill เรื่อย ๆ เวลาเราลงลึก เราก็จะต้องรู้จักการเคลียร์หู
อืม
เพราะถ้าเรารู้จักแล้วนะคะ การลงน้ำลึกก็ไม่ใช่ปัญหา แต่ปัญหานั่นคือเราอาจจะต้อง
อืม
hold ชุดที่มีน้ำหนักถึง
หนัก <chuckles>
สิบ โลลงไป อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะมีความเหนื่อยค่ะระหว่างการแสดง เพราะว่า
อืม
หนึ่ง รอบเนี่ยมันจะประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงค่ะ ที่เราจะต้องแสดงตลอดเวลาในรอบนั้น
คือพอนางเงือกลง อควาเรียม ลงสระไปปุ๊บเนี่ย หนึ่ง ชั่วโมงถึงจะได้ขึ้น
ใช่ค่ะ หนึ่ง รอบ แต่ว่าวันหนึ่งอะเราลง สี่ รอบ เท่ากับ สี่ ชั่วโมงต่อวัน
ตัวเปื่อยพอดี
โอ้ ยับค่ะ
แล้วก็ต้องหายใจ
ใช่ค่ะ
อืม
แต่ว่ามันไม่ใช่ว่าเราไม่มีเครื่องช่วยนะคะ เราจะมี เอ่อ เขาจะมีถังอากาศให้เราค่ะอยู่ใต้บ่อทุกที่ค่ะ
ซึ่งคนดูไม่เห็นเหรอคะ?
ใช่ค่ะ เราว่า เราต้องแอบไว้ เพราะว่ามันจะเป็นการเกะกะในการโชว์ ถ้าเราจะแบบตั้งโดด ๆ เลย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ม มันจะต้องมี
อืม
safety ให้เราตรงนี้ด้วย เพราะว่านางเงือกเนี่ย เอ่อ เราโชว์กันค่อนข้างนาน ทำให้มีความเหนื่อยล้ามาก ถ้าเราจะว่ายขึ้นลงบ่อย ๆ ถ้าแบบว่าเราอยากโชว์นาน ๆ อย่างเงี้ยค่ะ เราสามารถที่จะลงไปดูดอากาศข้างล่างได้ต่อ
มีท่ออยู่ซ่อนเอาไว้เช่นตามโขดหินอะไรต่าง
ใช่ใช่ค่ะ
ๆซึ่งคนดูไม่รู้
ใช่แต่
แต่นางเงือกว่าย ๆ แล้วหายไปแวบหนึ่ง ปรากฏว่าหายไป
ใช่ค่ะ
สูดออกซิเจนก่อน อย่างงี้
นั่นก็เป็นเทคนิคการที่ช่วยเหลือในการโชว์ให้มัน smooth มากขึ้นค่ะ
อื
ใช่
ม
ไม่งั้นก็เหนื่อยกันมาก ๆ เลย ถ้าเราจะขึ้นลงหลาย
อืม
ๆ รอบ
ค่ะ แต่ว่าคือบางทีเราเห็นใส่หน้ากาก ใส่หน้ากากแล้วก็มีเป็น คือเรียกว่าดำแบบ เอ่อ snorkeling ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ที่ที่มี snorkel มี mask อะไรต่าง ๆ เนี่ย อันนี้คือค่อยยังชั่วไหม
คือมันช่วยให้การโชว์ของเราดีขึ้นค่ะ
อืม
เราเล่นกับคนดูได้ เรามองเห็นเขาแล้วก็ทิศทางที่เราจะว่ายไปไหน
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันดีขึ้นในการใส่แว่น เพราะว่ามันกันน้ำ แล้วก็กันสิ่งสกปรกในน้ำที่จะเข้าดวงตาของนักแสดงด้วยค่ะ
เพราะฉะนั้นก็มีทั้งเปิดหน้าสด
ใช่ค่ะก
แล้วก็มีทั้งแบบใส่หน้ากากกับเครื่องช่วยหายใจ
ใช่ <chuckles> เป็นไปไม่ได้เลยค่ะที่เราจะแบบไม่ใส่เลยตลอด หนึ่ง ชั่วโมง เพราะว่าการลืมตาในน้ำทุกคนมัน
อืมอืม
ในน้ำค่อนข้างที่จะมีแบบว่าแบคทีเรียเยอะมาก
อืม
ๆ เลยค่ะก็มันอาจจะส่งผลให้กับสุขภาพตาของเราได้ค่ะ
ค่ะ
เป็นเวลานานถ้าเราไม่ใส่หน้ากากเลย
ค่ะ เมื่อสักครู่ที่โดนัทบอกว่ามันมีเชื้อโรคนะคะ มีเชื้อแบคทีเรีย น้ำอาจจะไม่สะอาดหรืออะไรต่างๆ ซึ่งบางทีความเป็นนักแสดงใช่ไหมคะ ก็ต้องแสดง The show must go on ดังนั้นอควาเรียมเราก็เลือกไม่ได้
ใช่ค่ะ
คุณไปตรวจน้ำให้หน่อยนะ ไม่ใช่ใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ก็คือขึ้นอยู่กับมาตรฐานของแต่ละที่ ดังนั้นเนี่ย เอ่อ สุขภาพร่างกายเนี่ยก็ต้องเผชิญกับเรื่องพวกนี้
ใช่ค่ะ เราก็
มีอะไรอีกบ้างที่ ที่เป็นสิ่งที่เราต้อง ต้องเผชิญเป็นเบื้องหลังอาชีพนี้ที่คนอื่นไม่รู้
เอ่อ อุบัติเหตุต่าง ๆ ค่ะ ที่จะเกิดขึ้นในระหว่างการแสดง
เช่น
อ่า เช่น เคยประสบอุบัติเหตุนั่นก็คือหางขาดระหว่างโชว์
อืม
ใช่ค่ะ ทำให้พอเราจะขึ้นสู่ผิวน้ำ มันทำให้ ด ดึงเราลงไปอะค่ะ
อุ๊ย
ใช่ นั่นคือแบบว่าความรู้สึกแบบ ก
ใจหายเลย
ใช่ค่ะ เกือบแบบ เกือบเอาชีวิตไม่รอด แต่ว่าพอดีเราส่งสัญญาณให้กับพี่ เอ่อ ในทีมข้างบนน่ะค่ะ เขาเห็นเรา เขาก็เลยยื่นมือลงมาเพื่อดึงเราขึ้นไป
อืม คนดูไม่รู้
ใช่
คนดูนึกว่าคนดูนึกว่าฉากในการแสดง
คนดูไม่รู้ค่ะ
<chuckles> การแบบว่า
ใช่ค่ะ
อ้อ เพลี่ยงพล้ำมีคนช่วยเหลือ กลายเป็น กลายเป็นอย่างนั้นไปอีก
ใช
แต่จ่ริงๆนั่นคืออันตรายมาก
อันตรายมากค่ะ เพราะว่าอันนี้เป็นอุบัติเหตุที่ เอ่อ พอเราว่ายกันเยอะ ๆ มากแล้วค่ะ หางมันถูกใช้งานหนัก หรือว่าบางทีก็อาจจะไปขูดกับปะการังบ้าง หรือตอนที่เราถ่ายรูปมันจะมีแบบปะการังใหญ่
อืม
ๆ หรือ เอ่อ
คือบางทีเราว่ายเลี้ยวตัวเอี้ยวไปเอี้ยวมาเล่นกับเด็กๆหน้ากระจกอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
บางทีมันก็หางไปโดนกับอะไรที่อยู่ใต้น้ำ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ขาดได้ อันนี้อันตรายมาก
อันตรายมากค่ะ ก็ดี
รองลงมาคืออะไร มีอะไรอีก มีอะไรอีก
เอ่อ รองลงมานั่นก็คืออุณหภูมิของน้ำที่เราลงค่ะ
อืม
คือทุกคนมันหนาวมากเลยค่ะใช่น้ำเย็น
หนาวมากใช่ไหม
น้ำเย็นมากที่เราต้องสู้กับการแสดง เพราะว่าน้ำทุกที่คือเย็นหมด เวลาเราอยู่ในน้ำเป็นเวลานาน ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็การกลั้นหายใจเป็นเวลานานก็ทำร้ายร่างกายเหมือนกัน
อืมอืม
ใช่ค่ะ
เขาบอกว่ามีเรื่องของความดัน แรงดันในน้ำ
ใช่ค่ะ
ซึ่งปอดฉีกได้อะไรต่างๆ อ้าว มันมีอย่างนี้ด้วยเหรอ
มีค่ะ การที่เราลงลึกมาก ๆ อย่างตู้ แปด เมตร หรือตู้ เก้า เมตร อย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเราลง ลงลึกมากๆด้วยหนึ่งลมหายใจไม่เท่าไหร่แต่ว่าถ้าเราต้องลงไปเอาอากาศข้างล่างอะซึ่งเสี่ยงต่อการปอดฉีกมากเลยค่ะแล้วก็
อืม
อาจจะทำให้ระบบประสาทเราก็คือแบบว่ามันวิ้งไปได้เลยอะค่ะ
ค่ะ
ใช่แล้วก็แก้วหูแตกแล้วก็กำเดาไหลค่ะคืออุบัติเหตุพวกนี้แล้วคือเราแบบถ้าเราไม่ฝึกฝนดีๆนั่นก็คือโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาค่ะ
เพราะฉะนั้นไม่ใช่แค่เรื่องความสวยที่แสดงออก แล้วก็เสน่ห์ที่ดึงดูดใจผู้ชมนะคะคุณผู้ชม เด็ก ๆ เอ๊ เป็นเทพนิยาย โอ้ หนูได้เจอ Mermaid เจอนางเงือก
ใช่
แต่ว่าจริง
เบื้องหลัง
ๆนางเงือกคือต้องอึด มาก
ใช่เบื้องหลัง dark มาก
นางเงือกต้องอึดมาก
ใช่ค่ะ
<sighs> ต้องแข็งแรงมาก แล้วก็ทักษะการว่ายน้ำ ทักษะการดำน้ำ ทักษะการแก้ปัญหาหรือสถานการณ์เฉพาะหน้าใต้น้ำต้องเยอะมาก
ใช่ค่ะ
ๆ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นพวกเรานี่คือไม่ธรรมดาเลยนะ
ใช่ค่ะต้องเอาตัวรอดได้
มันถึงมีคนมี ถึงมีคนทำอย่างงี้ได้น้อยใช่ไหม
ใช่ค่ะเพราะว่ามันเป็นอาชีพที่เสี่ยงอยู่บนความเป็นความตายอะค่ะการทำอาชีพกับน้ำเนี่ยคือแบบคุณต้อง
อืม อืม
save ตัวเองได้แล้วก่อนหนึ่งจะไม่มีใครมานั่ง
ค่ะ
save คุณเพราะว่าทุกคนเขาก็ต้องมีหน้าที่เป็นของตัวเองการเอาตัวรอดเนี่ยก็คือเป็นอย่างแรกเลยที่เราควรจะมีในอาชีพที่อยู่กับน้ำใช่ค่ะ
ค่ะ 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 แล้วมันคุ้มไหมกับการที่เรา กับการที่เราต้องเสี่ยง กับการที่เราต้องดูแลตัวเอง กับการที่เราต้องฝึกทั้งเรื่องว่ายน้ำ เรื่องดำน้ำ ดูแลตัวเอง ความสวยความงามอะไรต่าง ทั้งหมดเนี่ย อาชีพนี้มันคุ้มค่ายังไง?
จริงๆเจอคำถามนี้บ่อยมากเลยนะคะว่าเฮ้ยคุ้มยังไงดูแบบเสี่ยงอันตรายจังเลยอืมเวลาเราบอกว่าอุ๊ยหางหนักสิบโลนะนั่นนู่นนี่แต่ว่าความสุขที่เราได้อาจจะไม่ใช่ตัวเงินเสียทุกอย่างเสมอไปเวลาเราทำสิ่งที่เราชอบอะค่ะแล้วมันมีคนชอบในสิ่งที่เราทำด้วยอะรู้สึกว่าแบบอืมมีความสุขนะคะใช่เหมือนแบบเป็นงานศิลปะชิ้นหนึ่งที่เราวาดออกมา
อืม อึดมากอืม ค่ะ <chuckles> อาๆ ๆ
แล้วคนเขาอยากซื้อต่ออะมันเป็นความสุขแบบนั้นเลยเวลาได้ไปโชว์
ค่ะ
มันก็เลยอาจจะได้ความสุขทางใจมากกว่าจะเป็นตัวเงินค่ะ
ค่ะ ค่ะ เวลาเห็นเด็ก ๆ สายตาแบบ อ๋อ อะไรอย่างเงี้ยนะ
อืมใช่ค่ะเวลาเขาตามมาดู
เด็ก ๆเกาะอยู่หน้ากระจก อะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ถ่ายรูป คือบางทีเราก็ต้อง ต้องโพสท่า คือมีกระจก
ต้องค้างอยู่ในนั้น
กั้น แต่ว่าเด็ก ๆ คุณพ่อคุณแม่ครอบครัวเขาโพสต์อยู่ข้างนอก เราเนี่ยโพสต์ค้าง อยู่ เพื่อให้เขาได้ภาพประทับใจ
ใช่ค่ะนั่นน่ะคือแบบ
พวกนี้คือต้อง เอนเทอร์เทน แบบให้ความสุขคนดูเยอะมากเลยนะ
มากๆค่ะแล้วเราก็ต้อง hold ในการอยู่ในในน้ำตรงนั้นเป็นเวลานานๆก็คือแบบจะหมดลมแล้ว
<chuckles> จะหมดลมแล้วยังยิ้มได้อยู่เลย เพื่อให้เขาได้รูปที่ดีที่สุด
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นั่นคือความสุขที่เราได้รับ
ใช่ค่ะความสุขที่เราได้รับ
อืม อืม แต่ค่าตัวมันก็ต้อง ก็ต้องดูแลตัวเองได้อะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหม เวลาที่รับงานแบบนี้เนี่ย สนนราคาค่าตัวต่ำสูงกลม ๆ เนี่ย ด ต่อการโชว์หนึ่งครั้งนี่เขาคิดยังไง
เอ่อถ้าเป็นทีมหรือลงอควาเรียมอะส่วนมากก็จะเป็นของรัฐบาลนะคะอควาเรียมเขาก็จะเหมาเป็นทีมค่ะใช่ก็จะเป็นหลักหมื่นขึ้นไปค่ะแต่ว่าเราจะแบ่งให้กับทุกคนใช่ค่ะแล้วก็เป็นวัน
อืม ค่ะ อ๋อค่ะ แต่ว่าว่ายเป็นทีมอา หัวหน้าทีมก็ดูแลเราเอง
ใช่ค่ะเป็นจำนวนวันเขาต้องการสองวันสามวันหรือสี่วันในการลงใช่ค่ะแต่ละสถานที่ก็จะมีค่าใช้จ่ายแตกต่างกันแต่ถ้าเป็นของเอกชนเนี่ยเขาจะให้เลยเอ่อวันละห้าพันถึงหนึ่งหมื่นแล้วแต่งานค่ะ
อืม ค่ะ อืม อืม แล้วแต่งาน แล้วแต่ความยากนะ
ใช่ค่ะ
แล้วแต่การออกแบบโชว์เป็นพิเศษสำหรับงานนั้น ๆ ขนาดไหน
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วก็เราจะต้องเพิ่ม Costume ต้องอะไรต่าง ๆ ให้เขาแบบจัดเต็มขนาดไหน อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่จัดเต็มเยอะมากค่ะ
เออ อันนี้ก็คือเป็น ก็รับจ็อบไปโดยอิสระ
ใช่ค่ะ
นอกจากความสุขในเรื่องของการสร้างความสุขให้กับคนดูนะคะ แล้วก็อยู่ได้ มันมีอะไรอีกที่มัน มันท้าทายเราในอาชีพนี้
อืมความท้าทายในอาชีพนี้เหรอคะก็คือรู้สึกว่าอยากให้อควาเรียมบ้านเราเปิดใจจังเลยอะค่ะเพราะว่าแบบแต่ละที่อะเขายังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเรามีอาชีพนี้อยู่นะคะอยากให้แบบอควาเรียมอะเขาเปิดใจเปิดรับในอาชีพนี้เพื่อเข้าไปส่งเสริมการท่องเที่ยวในอควาเรียมนั้นๆนะคะมันจะดีมากๆเลยแล้วเราก็อยากทำให้มันสำเร็จอยากให้ทุกอควาเรียมในประเทศอะค่ะได้ลองแบบเอ่อรับอาชีพเนี้ยเข้าไปโชว์ดู
ทำไม? อืม ๆ
มันจะแบบว่าแบบให้เด็กๆในจังหวัดนั้นๆหรือพื้นที่นั้นๆน่ะได้เข้ามาดูนางเงือกแล้วก็เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวด้วยค่ะ
อืม อืม เติมเต็มความฝันเขาสร้างแรงบัน่ดาลใจให้กับเด็ก
ใช ค่ะ
ๆ ด้วย อย่างงั้น
ใช่ค่ะ
ค่ะ พักกันสักครู่นะคะคุณผู้ชม ช่วงหน้ากลับมาปิดท้ายกันด้วยข้อคิดและแรงบันดาลใจจากนางเงือกอย่างคุณโดนัทกันค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของเรื่องเล่าข่าวดีกับสายสวรรค์ค่ะ คุณโดนัทหรือว่าคุณฟอริดาสุขสว่างนะคะ ได้เล่าให้เราฟังถึงเบื้องหลังการทำงาน ซึ่งต้องใช้ทักษะที่สูงมาก ทั้งในการว่ายน้ำ ทั้งในการดำน้ำ แล้วก็การสร้างความสุขให้กับคนดู เป็นคนสร้างความสุข เป็น entertainer เนี่ยนะ มันยากมากเลยนะ
ใช่ค่ะ ยากค่ะเพราะ
เออ ทีนี้คือมีอะไรที่เรา เราอยากจะ เราอยากจะสร้างความเข้าใจเพิ่มขึ้น หรือว่าเราอยากจะแบ่งปัน แบ่งปันวิธีคิดดีๆในการทำอาชีพแบบเราเนี่ยให้กับคนอื่นบ้าง
จริงๆอยากแบ่งปันเรื่องอาชีพนางเงือกมากๆเลยค่ะเพราะว่าบางคนเขาอาจจะยังไม่เข้าใจ
อืม อืม
แล้วอยากให้เราแบบว่า เสมือน Ariel จริงๆเลยแต่ว่าแท้ที่จริงแล้วเราก็ยังเป็นแค่นักแสดงเราก็ยังต้องเอ่อมี costume มีชุดมี safety ต่างๆอ่าบางคนเขาอาจจะไม่เข้าใจว่าทำไมถึงใส่แว่นนะทำไมถึงแบบชุดอาจจะแบบว่าดูแบบไม่เสมือนจริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริง
มันไม่ทำไมไม่ ไม่แนบไปกับลำตัว อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ๆใช
ดูเห่มือนใส่กระโปรงอยู่เลย
ค่ะ
อะไร ก็ ก็มัน costume มันก็คือ
ใช่ค่ะ
ชุดที่ใส่ในการแสดง เพราะว่านางเงือกก็คือเป็นการสวมบทบาทแบบเทพนิยายค่ะอืม
ใช่ค่ะ ใช่ แล้วก็แสดงเสมือนนางเงือกจริงๆในจินตนาการของเด็กๆหรือว่าจะเป็นจากภาพยนตร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่เราก็ยังเป็นแค่นักแสดงอยู่
ค่ะ อืม ก็เป็นนักแสดงแขนงหนึ่งที่ยากทีเดียวนะ ไม่ใช่ว่าทุกคนจะทำได้
ใช่
เพราะว่าไม่เพียงแต่สร้างความสุข แต่ยังต้อง โอ้โฮ ดำน้ำเป็นชั่วโมงนะคะ ว่ายน้ำก็ต้องแข็งมากนะคะ ไม่งั้นลองไปทดสอบดูว่าเราสามารถที่จะทำได้ไหม ถ้าเกิดว่าเราอยากจะเป็นนางเงือก แต่ว่าคุณโดนัทก็ทะลุผ่านข้อจำกัดต่างๆมา ไม่ว่าจะเป็นความกลัวตั้งแต่ว่ายน้ำแล้วจมน้ำเกือบเสียชีวิตตอนเด็กๆ
ใช่ค่ะตั้งแต่วัยเด็ก
แล้วก็ความยากของอาชีพนี้ซึ่งมีคนทำอยู่น้อยมากนะคะ ต่อให้หลักร้อยแต่ก็ถือว่ายังน้อยอยู่ดี
ใช่ค่ะ
ในประเทศไทย การที่ก้าวทะลุข้ามผ่านข้อจำกัดต่างๆเหล่านี้มันต้องทำยังไงบ้าง
ก็ต้องฝ่าฟันอุปสรรคแล้วก็ต้องมีการฝึกฝนเยอะมากๆเลยค่ะกว่าจะมาอยู่ตรงอาชีพนี้ได้เพราะว่ามันไม่ใช่ว่าใครก็ทำได้แต่ก็ไม่ใช่ว่าใครจะทำไม่ได้เลยใช่ซึ่งเราต้องผลักดันตัวเองเยอะมากๆเลยค่ะกว่าเราจะมาเป็นนักแสดงหนึ่งคนที่ทำการแสดงออกมาอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม ค่ะ ๆ ค่ะ ค่ะ
ใช่ซึ่งก็ยากลำบากแต่ว่าถ้ามันเป็นสิ่งที่เราชอบสิ่งที่เรารักก็ทำได้ค่ะ
คิดว่าจะทำอาชีพนี้อีกนานไหม?
ก็ไปจนกว่าจะว่ายน้ำไม่ได้อะค่ะเพราะใช่ค่ะเพราะว่า
อืม จริงๆอาชีพนี้ไม่มีข้อจำกัดเรื่องอายุอะไรต่างๆ
ใช่ค่ะ
ก็ขึ้นอยู่กับ เอ่อ
เอ่อศักยภาพของเรา
ความไหวของเราเอง
ใช่ค่ะศักยภาพของตัวเราที่เรายังว่ายน้ำไหวไหมยังโชว์ไหวไหมถ้าคุณทำได้ก็อยู่ได้เลยค่ะมันไม่มีการหมดอายุแน่นอนค่ะใช่อาชีพนี้
อื ม ๆ ค่ะ แต่ก็ต้องดูแลตัวเอง แล้วก็สุขภาพต้องแข็งแรงด้วย
ใช่ค่ะ
แล้วก็โดนัทบอกเมื่อสักครู่นี้ที่บอกว่าอยากให้อควาเรียมเนี่ยมีโชว์แบบนี้เยอะๆ มันก็จะเป็นการเปิดตลาดให้คนก้าวเข้าสู่อาชีพนี้เยอะด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืม อยากบอกน้องๆที่เขา อ๋อ เห็นพี่โดนัทแล้วหนูอยากเป็นนางเงือกบ้างเนี่ย มันต้องทำยังไง
เอ่อใครก็เป็นนางเงือกได้ค่ะต้องพี่ต้องบอกก่อนใช่ค่ะแค่ทุกคนนะคะต้องมีพื้นฐานในการว่ายน้ำแล้วก็ไปลงคอร์สเรียนค่ะซึ่งก็จะมีคุณครูต่างๆเลยค่ะที่น้องๆจะสามารถไปลงเรียนกับเขาได้แล้วก็
อืม อืม อืม
ต้องฝึกฝนมากๆเลยนะคะกว่าเราจะลงอควาเรียมได้เนี่ยคือ
อืม
ถ้าเราฝึกฝนได้ดีแล้วนะคะเราก็สามารถลงได้แน่นอนค่ะก็ต้องแบบว่า
อืม
upskill ตัวเองใช่ลงคอร์สเรียนดีๆอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อาจจะมีแมวมองหรือว่าเอ่อทีมนางเงือกบางทีมหรือทีมไหนก็ได้นะคะเห็นความสามารถน้องๆก็อาจจะชวนน้องๆเข้าทีมก็ได้ค่ะ
ค่ะ ซึ่งก็เป็นอาชีพที่มั่นคงยาวนาน แต่ก็ต้องดูแลความปลอดภัยด้วยการฝึกฝน
ใช่ค่ะ
ด้วยการเรียนรู้มาตรฐานในการทำงานหลายต่อหลายอย่าง แล้วก็การแก้ปัญหาเฉพาะหน้าด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เก่งมาก ๆ เลยค่ะโดนัท ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ แล้วก็
ขอบคุณค่ะ
หวังว่าน้องโดนัทก็จะเป็นแรงบันดาลใจ แล้วก็เป็นแรงดึงดูดที่ทำให้เยาวชนสนใจโลกใต้น้ำมากยิ่งขึ้น ไม่ใช่แค่สนใจการเป็นนางเงือกนะคะ แต่ว่า
ใช
มันทำให้คนอยากไปอควาเรียมมากขึ้น
่
เพราะว่า โอ้ มันมีอะไรที่มีเสน่ห์ดึงดูด
ใช่ค่ะ
แล้วก็ทำให้สนใจสัตว์น้ำ ทำให้สนใจทรัพยากรธรรมชาติต่อไป อันนี้ก็เป็นเป็นส่วนหนึ่งในการที่เป็นสื่อกลางในการสร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆเรียนรู้โลกใต้น้ำอืมอืมอืม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ขอบคุณมากๆนะคะ วันนี้ที่มาแบ่งปันเรื่องราวดีๆกับอาชีพที่หลายคนยังไม่รู้จัก
ค่ะ
ขอบคุณโดนัทมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องเล่าข่าวดีกับสายสวรรค์ รายการของคนไทย รายการที่ห่วงใยคุณ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ